โครงงานคุณธรรม ลูกเสือน่ารัก รู้จักวินัย ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก ที่มาและความสำคัญของปัญหา เนื่องด้วยโรงเรียนบ้านหนองเทา มีจำนวนนักเรียนเป็นจำนวนมาก จึงทำให้เวลาเดินแถวในโรงเรียนไม่เป็นระเบียบ ขาดความมีระเบียบวินัย เพื่อพัฒนาให้นักเรียนตระหนักถึงความมีระเบียบวินัยในการเดินแถวในโรงเรียน จึงได้จัดทำโครงงานคุณธรรม เรื่อง ลูกเสือน่ารัก รู้จักวินัยขึ้น เพื่อให้นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก ของโรงเรียนบ้านหนองเทา ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จำนวน หกสิบเก้า คน มีระเบียบวินัย วัตถุประสงค์ หนึ่ง เพื่อพัฒนานักเรียนให้มีวินัยในการเดินแถวให้เป็นระเบียบเรียบร้อย สอง เพื่อปลูกฝังให้นักเรียนมีระเบียบวินัยและความมีระเบียบวินัยของตนเอง ปัญหา นักเรียนขาดระเบียบวินัยในการเดินแถว ทำให้การเดินแถวไม่เป็นระเบียบเรียบร้อย สาเหตุของปัญหา นักเรียนชั้นประถมศึกษาวัยกำลังซนต้องการเรียนรู้และยังไม่มีความเป็นระเบียบวินัย วิธีการแก้ปัญหา หนึ่ง สร้างข้อตกลงในการเดินแถวให้เป็นระเบียบเรียบร้อย สอง ฝึกระเบียบวินัยในการเดินแถวให้เป็นระเบียบเรียบร้อย สาม สังเกตพฤติกรรมในการเดินแถว หลังจากสร้างข้อตกลงเรื่องระเบียบวินัยในการเดินแถวให้เป็นระเบียบเรียบร้อย โครงงานสอดคล้องกับคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน ก็คือ ความมีวินัย หลักธรรมที่นำมาใช้ อิทธิบาทสี่ ฉันทะ วิริยะ จิตตะ วิมังสา วิธีวัดผล วัดผลโดยการสังเกต เครื่องมือการวัดผล คือแบบสังเกต ช่วงระยะเวลาในการประเมินคือสัปดาห์ละหนึ่งครั้ง ผลของการทำโครงงาน นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก โรงเรียนบ้านหนองเทา ทุกคนมีระเบียบวินัยในการเดินแถว ให้เป็นระเบียบเรียบร้อยคิดเป็นร้อยละร้อย ข้อเสนอแนะ นักเรียนทุกคนต้องร่วมมือกับทางโรงเรียนช่วยกันในการเดินแถวให้เป็นระเบียบเรียบร้อย ขอขอบพระคุณคณะท่านผู้นิเทศอาสา โครงการโรงเรียนคุณธรรม มูลนิธิยุวพัฒน์ ทุกท่าน ขอขอบคุณครับ